ทีนี้มาดูประกอบกับเส้นวาสนาอีกพอสังเขปในคลิปที่2วันนี้นะครับ คือถ้าเกิดว่ามีตามแนวเส้นหัวใจตามที่ขีดให้ดู3เส้นนี้ ให้เอาเส้นสีฟ้าที่ลงในช่อง เรียกว่าช่องง่ามระหว่างนิ้วชี้กับนิ้วกลางเนี่ย เขาเรียกว่าช่องหมดเปลืองนะครับ สิ่งที่ทำให้หมดเปลืองมันคืออะไรล่ะ อารมณ์ความรู้สึกใช่ไหม ความคิดใช่ไหม ความรักคุณนิสัยคุณเป็นยังไง ถ้ามาลงช่องเนี่ย คุณเป็นคนทุ่มเททำอะไรเนี่ย จริงจังไปซะหมด โดยเฉพาะด้านความรัก ถ้ารักใครแล้วมันก็รักทุ่มเทรักจริง ทุ่มทั้งกายทั้งใจให้ ขอเพียงให้ได้ความรักนั้นมา มักจะตัดสินใจในความรักใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผล หากมีวาสนาตามที่ขีดให้ดูแบบนี้ มันจะดีแค่ช่วงแรกๆนะครับ ช่วงแรกของความรักไม่เกิน 3-5 ดอก มันจะชอกช้ำผิดหวังหย่าร้างเกิดขึ้นแน่ ถ้าเป็นช่วงวัยรุ่นหนุ่มสาว มันก็คืออกหักผิดหวังรัวๆนะครับ อกหักผิดหวังแบบรัวๆ วาสนาถ้ามันไม่ผ่านเส้นสมอง เมื่อบวกกับเส้นหัวใจที่มันเสียอยู่แล้ว มันก็คือแนวทางของวิถีชีวิตด้านความรัก มันก็พร้อมที่จะพังด้วยเหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่ามันมาอย่างเส้นสีส้มอะ แล้วต้นวาสนาเป็นอย่างตัวนี้ล่ะ เนี่ยตัวข้างในเนี่ย มันก็เหมือนเกิน มันก็เหมือนเดิม หมายถึงว่าคุณเป็นคนรักใครแล้ว คุณรักด้วยอารมณ์เดี๋ยวว่าจริงจังนะ ตัวนี้เราจริงจังตัวเส้นสีส้มเนี่ยจริงจังทุ่มเทเหมือนกัน แต่มีเหตุผลอยู่ แนวทางวาสนามันไม่ได้ดั่งใจ เพราะวาสนามันก็คือการเมืองของชีวิตทุกอย่าง เงินงานความรักสุขภาพนะครับ เพราะวาสนาคือการกระทำของคน มันมารวมอยู่ในคำว่าวาสนา ทุกอย่างที่เกี่ยวพันกับคนหนึ่งคนที่ลงมาเกิดเนี่ยก็มีวาสนาหรือไม่มีวาสนานั่นแหละ วาสนาดีคือวาสนาที่มันยาวไปชนเส้นหัวใจ ความรักทำอะไรมันก็จะได้ดั่งใจไง เนี่ยถ้าเกิดมันมาชนอย่างนี้เนี่ย โอ้ยคุณจะเอาอะไรมันก็ได้หมดนะความรัก ถึงมันจะเลวร้ายในช่วงแรก สุดท้ายมันก็ดี ดียาวๆตลอดเลยตัวนี้นะครับเนี่ยถ้าเส้นหัวใจมาแบบนี้ ไอ้ถ้าเส้นวาสนามาชนแบบนี้จะได้คู่ต่างประเทศด้วยทีนี้ ความรักใหม่ๆ ความรักที่สองนี่จะมาทีนี้นะ แต่ในทีนี้เอาเส้นวาสนาสั้นๆ ถ้าเกิดว่ามีเส้นหัวใจมาอย่างตัวนี้ อย่างตัวสีน้ำเงินมาตรงๆลอยๆเนี่ย อันนี้ก็คือตรงมาก เป็นคนที่ค่อนข้างจะตรงจริงจังมากนะครับ มีลักษณะความเป็นผู้นำในตัวเองสูง หากคู่ก็หมายถึงว่าคู่ก็มักจะได้คนที่เอาอกเอาใจไม่ค่อยเป็นอะนะ ยิ่งเจอวาสนาแบบนี้อีกเนี่ยมาสั้นๆเนี่ยนะ คุณจะไปคาดหวังอะไรกับเขาล่ะทีนี้ มันคาดหวังยังบ่ได้นะ มันคาดบ่ได้ เพิ่งเจ้าเอง เพิ่งเจ้าของ อยากได้ยังก็ตัดสินใจเองโลด บ่ต้องไปคาดหวังว่าเสียเขาสิมาเอาอกเอาใจ ขอเพียงแต่ว่าถ้าเขาเป็นผู้ตามที่ดีมันก็อยู่กันได้ยืด เพราะคุณมีลักษณะนิสัยเป็นผู้นำถ้ามาอย่างเส้นสีส้มสีน้ำเงินเนี่ยตรงๆเนี่ยมีความเป็นผู้นำสูงคือถ้ามันเข้าเนินพฤหัสเยอะมากนั่นแหละ จริงจัง นะครับมีความอารมณ์แนวเป็นผู้นำค่อนข้างสูงนะครับ เมื่อต้องการความรักมันก็ต้องความรักที่คาดหวังว่าจะมานำชีวิตของเขาให้ดีแต่ถ้าเกิดว่าวาสนามาแบบนี้ หวังอีหยังได้ละบะเนี่ย มันก็ได้แค่ช่วงระยะหนึ่งแต่พอเอาเรื่องสำคัญจริงๆนะคุณนั่นแหละ เป็นตัวนำไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายก็แล้วแต่นะครับ เพราะอย่าลืมว่าหัวใจมันคืออารมณ์มันคือความคาดหวังทั้งดีและไม่ดีโดยมากก็คือคาดหวังในทางที่ดีนั่นแหละแต่เมื่อมือซ้ายถ้าหากเส้นมันเสีย มันคือสิ่งที่กรรมระบุมาแต่ถ้าเกิดว่ามือขวาดีล่ะ มันก็คือต้องผิดหวังก่อนจะได้ดีก็คือคุณต้องรู้จักเปลี่ยนแนวทางความคิดเปลี่ยนชีวิต เปลี่ยน mindset ตัวเองใหม่ด้วยหรือว่าคุณจะเรียนรู้จากความผิดพลาดและพัฒนาตัวเองขึ้นมาได้ดีขึ้นหากเส้นวาสนาหรือเส้นหัวใจในมือขวาคุณมันดีต่างจากมือซ้ายนะครับ
มหัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
ถ้าเกิดว่าวาสนามาอย่างนี้ล่ะออกจากเส้นชีวิตล่ะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เพราะตัวเองนะ เนี่ยเพราะตัวเองนะตัวเส้นหัวใจเนี่ยจะมาตามอย่างสามเส้นเนี่ย นะครับจะมาตามอย่างสามเส้นหรือมายังไงเนี่ยมาหักลงอย่างนี้ ทุกอย่างก็คือด้วยตัวเองวางแผนคิดแล้วตัวเองทำอีก จะถูกจะผิดก็คือตัวเองต้องรับผิดชอบหมดหนีไม่พ้นนะครับ หนีไม่พ้น คุณจะไปโทษใครไม่ได้เขาถือโทษตัวคุณเองเพราะว่าสนามก็ออกจากเส้นคิดของตัวคุณเองคิดยังไงคุณก็จะทำอย่างนั้น เห็นไหมอารมณ์ความรู้สึกมันมาแนวเดียวกัน เว้นแต่มันจะมาจากเนินจันทร์ มันความหมายก็จะเปลี่ยนนะถ้ามาจากเนินจันทร์ มาจากเนินวิปริตอะไรพวกนี้เนี่ยถึงบอกว่า ต้นเส้นปลายเส้นและทิศทางมันคือรายละเอียดที่ซ่อนอยู่ หากมาดูคลิปนี้แล้ว มันจะไม่ตรงกับหมดทุกคนหรอกบอกเลยว่ามันไม่ตรง หมดทุกคนหรอกมาดูพันคนเนี่ยนะครับ เพราะสิ่งที่มันซ่อนอยู่ในมือของแต่ละคนเนี่ยมันมีรายละเอียดที่ต่างกัน เริ่มตั้งแต่ลักษณะมือความสากความหยาบความนุ่มความกระด้างของผิวมือ ไหนจะมาเส้นอีกมันมีเส้นเชื่อมเส้นโยงอีกหัวใจเป็นแบบไหนลักษณะนิ้วมือเป็นยังไงเส้นวาสนาเป็นยังไงอีกอย่างเงี้ยเห็นไหมถึงบอกว่าอย่าเชื่อในสิ่งที่ผมพูด ให้พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองนะครับ เอาไปเทียบเคียงได้ นะเอาไปเทียบเคียงนะพอได้แต่อย่าไปเชื่อว่ามันจะเป็นจริงทั้งหมดมันอาจจะถูกจะผิดได้นั่นเองนะครับถ้าเส้นหัวใจมาขาดขาดอ่ะทีนี้มาขาดขาด มาขาดขาดอยู่นี่อีกเส้นนึงอย่างนี้นะ แล้วข้างบนมาอีกเส้นหนึ่งอย่างเงี้ย มาอย่างเงี้ยเป็นยังไงมาอย่างเงี้ย มาซ้อนกันแบบนี้เป็นเส้นสีแดงเนี่ยนะ อันนี้ก็คือแรกๆเนี่ยเป็นคนที่จริงจังนะไอ้มาอย่างเงี้ยมาตกอยู่ใต้เนี่ยจริงจังเปิดเผย พูดตรงๆ เปิดเผยไปเลยอารมณ์แรงไม่แรงอยู่ นะครับความรักถามว่าเจ้าชู้ไหมไม่นะไม่ใช่ไม่ถึงกับว่าเป็นคนเจ้าชู้เพราะว่าต้องดูองค์ประกอบตัวอื่นถ้าเกิดว่ามีลักษณะเส้นตรงๆมาตามที่ขีดให้ดูเนี่ย มันมักจะมีคำว่าไม่แหละมาติดด้วย หรืออย่าล้างมาด้วยเพราะเส้นตัวนี้มันจึงจะได้ดีในภายหลังตัวนี้ เนี่ยไอ้เส้นตัวนี้นะเส้นสีแดงที่มาข้างบนเนี่ย มันยาวกว่ามันมีความอ่อนโค้งขึ้นมาเนี่ยอันนี้จะดีไอ้ตัวนี้แบบตรงๆเนี่ยรักแบบซื่อๆแบบ ก่อน30เนี่ยมันต้องเลิกกันแล้วนะไอ้ประมาณนี้นะครับเส้นตัวนี้เนี่ยถ้ามาตามแนวของเส้นสีแดงเนี่ย มันจะต้องผิดพลาดก่อนนั่นแหละจึงจะได้ดีในภายหลังนะครับ เรียกว่าเป็นเส้นหัวใจหนีคำว่าม่ายไม่พ้นก็ได้นะครับก็เอาประมาณนี้ เป็นแนวทางของวาสนาบวกเส้นหัวใจพอสังเขปนะครับ
มหัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
Okay. Yeah.